นั้นเท่านี้แล้ว ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเขาไลฟ์ถึงคุณแพรรี่ที่ออกมาพูดเรื่องหมอดูไม่ต้องมาขี้ฟ้องรำคาญขี้เกียจจะทะเลาะกับใครดิฉันไม่ได้ไปพาดพิงแกด็อกเตอร์ณัฐพูดก็ได้ดิฉันไม่ได้ไปพูดถึงแก ดิฉันพูดถึงหมอดูก็คือหมอดูฉะนั้นเมื่อดิฉันไม่พูดถึงแกดิฉันก็จึงไม่มีเหตุผลที่ต้องไปทะเลาะกับแกนะ อันนี้ฝากไปบอกแกด้วย ดิฉันเคารพแกนะในฐานะที่เป็นคนที่มีความรู้ ดอกเตอร์ณัฐเขามีความรู้นะ เขามีความรู้มีความแตกฉาน มีความเชี่ยวชาญเรื่องพระไตรปิฎกเรื่องกฎหมายเขาเป็นทนายความ ดิฉันไม่อยากไปทะเลาะกับเขา เพราะดิฉันไม่ได้พูดถึงเขา แล้วมันก็มีอีคนเนี้ยแหละเนี่ยโซเชียลอันเนี้ยต้องระวังอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ต้องระวังคือมันจะมีอีพวกคาบข่าว มันไม่ใช่กาคาบข่าวมันเป็นหมาคาบข่าว หมาสองลาง คาบข่าวอันนี้ไปบอกคนนู้นคาบข่าวอันนู้นไปบอกคนนี้และเซเลบหลายคนก็ตามเกมอีพวกนี้ไม่ทัน บางทีไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันเลยเพราะว่าไม่ได้พูดถึงกัน แต่ฟังอีพวกคอมเมนต์นี่ไง อีพวกข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเนี่ย ฟังคนนี้ทีไปบอกคนนู้นทีฟังคนนู้นทีไปบอกคนนี้ทีหมาสองหัวค่ะบางทีจะไม่ว่านกสองหัวหมาสองหัว อยากให้เขาทะเลาะกันไง อยากให้เขาทะเลาะกัน มันอยากให้คนทะเลาะกันมันเห็นคนทะเลาะกันแล้วมันมีความสุขมันก็คาบข่าวจากคนนี้ไปบอกคนนู้นคาบข่าวคนนู้นไปบอกคนนี้ยุแยงตะแคงรั่ว ไม่ทะเลาะด้วยหรอกเหนื่อย ดิฉันไม่ไปทะเลาะกับเขาหรอกเขาอยากพูดก็ให้เขาพูดไปแต่ดิฉันถือว่าดิฉันไม่ได้พูดถึงเขา ถ้าดิฉันพูดถึงหมอดูคนที่จะต้องมีปัญหากับดิฉันคือหมอดู ไม่ใช่คนอื่นเพราะดิฉันไม่พูดถึงคนอื่น ดิฉันพูดถึงประเด็นเรื่องที่มันออกมาทำนายเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอะไรซึ่งดิฉันไม่เห็นด้วยและดิฉันไม่อยากให้ให้คนในสังคมมี mindset ที่ไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนั้นน่ะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อแต่ดิฉันมีหน้าที่ balance เข้าใจไหมหน้าที่ของดิฉันเนี่ยความเป็นแพรรี่จงรู้ไว้เลย ความเป็นแพรรี่คือดิฉันมีหน้าที่ดึงสติคนและดิฉันจะทำและดิฉันไม่สนทางนั้นว่าใครจะว่ายังไงมองยังไง หน้าที่ของดิฉันคือดึงสติคน ให้มีข้อมูลให้มีชุดความคิดอีกชุดหนึ่งเพื่อเอาไป balance ถ้าดิฉันเริ่มเห็นว่าลักษณะความคิดความเชื่อแบบไหนที่คนไปยึดไปเชื่อแล้วมันจะเป็นปัญหาหรือมันจะทำให้คนน่ะมองข้ามข้อเท็จจริงบางอย่างความเป็นเหตุเป็นผลบางอย่างไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นเหตุผลไม่มีเหตุผลไม่ดำรงชีวิตโดยความเป็นเหตุผลและมีสติปัญญาดิฉันจะออกมาค้านค่ะ และดิฉันจะออกมาพูด และถ้าดิฉันพูดถึงใครเรื่องใครคนนั้นควรมามีปัญหากับดิฉันแต่ไม่ใช่คนอื่นอัดคลิปนี้ไปเลยฝากบอกด้วย ดิฉันไม่เคยพูดถึงเขานะ ไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดพูดเรื่องหมอดูฉะนั้นจะมามีปัญหากับดิฉันทำไมก็ต้องระวังอีบ่างช่างยุ วันๆนั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านแต่คอมเมนต์ที่คนมันมายั่วยุประสาทเราอ่ะมันไม่ถูก มันไม่ถูกมันมาปั่นให้เราทะเลาะกัน มันมาปั่นให้เราทะเลาะกันคาบข่าวคนนั้นไปบอกคนนี้คาบข่าวคนนี้ไปบอกคนนั้น มันยุแยงตะแคงรั่ว ดิฉันไม่ไปทะเลาะด้วยหรอก ดิฉันไม่ไปทะเลาะด้วยเพราะดิฉันถือว่าดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่มัน ดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่ เอ่อ ดิฉันไม่ใช่ไม่ได้พูดอะไรที่มัน เกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับเขาก็นั้นก็ไม่ต้องมามีปัญหากับเขา แต่ถ้าจะออกตัวแทนคนอื่นก็พูดให้ชัดเลยว่าออกตัวแทน ก็พูดมาหรือจะดีเบตก็ดีเบต แต่ ถือว่าแต่ให้ถือว่าให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขา ดิฉันพูดประเด็นความเชื่อที่มันเป็นข่าว ไม่ว่าจะสื่อนำเสนอหรือใครเสนอหรือแม้แต่ตัวคุณเองที่นำเสนอเพราะว่ามันมี คลิปมีอะไรอยู่เต็มไปหมดในโซเชียลที่มีคนเอามาแชร์ต่อกันและดิฉันเห็นว่าการไปถ้ามันมีคนไปเชื่อความเชื่อแบบนี้มากๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้คนน่ะ เขวออกจากหลักของความจริง หรือเขวออกจากหลักของการคิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลที่มันควรจะมองในต้นต้นเขาของมูลเหตุ ดิฉันไม่อยากให้คนแผ่นดินไหวทีก็ต้องมาหวาดหวั่นพันอะไรอ่ะหวาดหวั่นพรั่นพรึงกันกับเรื่องคำทำนายแล้วเดี๋ยวก็ทำนายอีกแล้วมันออกมาทำนายอีกแล้วล่าสุดมันออกมาอีกแล้ว จังหวัดกจังหวัดขออะไรของมันเนี่ยแล้วมันทำให้คนระแวงมันไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ช่วยอะไรเลยเวลามันออกมาพูดเนี่ยมันช่วยอะไร การที่มันออกมาพูดเนี่ยมันช่วยอะไร มันมีแต่คำให้คนหวาดระแวง เออถ้ามันออกมาพูดแล้วมันให้คำแนะนำที่มันชัดเจนแบบเป็นเหตุเป็นผลเป็นรูปธรรมเลยแนวทางวิธีการป้องกัน มึงเห็นอนาคตได้มึงก็ต้องบอกวิธีการป้องกันที่เป็นอนาคตได้สิ ถ้ามึงบอกได้ว่าน้ำจะท่วมที่ไหนนู่นที่ไหนมึงก็ต้องบอกวิธีการจัดการและวิธีการป้องกันเพื่อให้มันไม่เกิดได้มึงบอกมาสิ มึงบอกมาเลย วิธีการจัดการเอาเป็นรูปธรรมเลย ไม่ใช่แค่มาทำนายเพื่อให้คนมันหวาดระแวงคนมันจะรู้สึกว่าหวาดระแวงหวั่นวิตก ผู้คนมันหวาดระแวงเวลามันถูกทำนายอย่างเงี้ย ถ้าสมมติที่ฉันอยู่จังหวัดกาญอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนมาทำนายว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมจะเทิมอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่กระบงกระบี่อยู่ที่ไหนก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วยอักษรเนี่ยดิฉันก็หวาดระแวงและยิ่งคนไทยเป็นคนไม่ค่อยมีมีแสวงหาความรู้ด้วยมันอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อกันน่ะ หวาดระแวงและเดี๋ยวก็สุดท้ายด้วยการทำอะไรอ่ะหาเรื่องจะไปทำพิธีกรรมทำอะไรกันและ เสริมนั่นเสริมนี่ แล้วมันนำไปสู่การแก้ปัญหาที่มันตรงจุดยังไง เข้าใจไหม เออ แค่นั้นเอง ปัญหาของดิฉันมันอยู่แค่ตรงนี้ อ้าวถ้าบอกว่าตัวเองการทำนายคือการอะไรการทำนายคือการอย่างรู้อนาคตใช่หรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่มึงทำนายคือสิ่งที่มันยังไม่เกิดเป็นอนาคตถ้ามึงอยากรู้อนาคตมึงต้องอยากรู้วิธีการแก้ไขและวิธีการจัดการค่ะถ้ามึงอยากรู้ อยากรู้ให้มันหมดสิ ถ้ามึงอยากรู้สถานการณ์ที่จะเกิดมึงก็ต้องอยากรู้วิธีและแนวทางในการแก้ไขที่เป็นรูปธรรม ถ้ามึงจะมาทำนายในในเรื่องที่มันเป็นการคาดคะเนใช้คำว่าอาจจะนู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องเพราะย้ำว่านักธรณีวิทยาเขาก็มีเขาให้ความรู้อยู่ตลอดเวลา กระทรวงวิทยาศาสตร์มันถึงไม่ก้าวหน้าไงเมืองไทยไง เพราะว่ามันต้องมาต่อสู้กับความเชื่อของคน อาจารย์เจตจะใช้เวลานานมากนะกว่าจะมาอธิบายเรื่องบั้งไฟพญานาคให้คนเข้าใจได้ว่ามันเป็นการเมคและสร้างขึ้นเนี่ย โดนทั้งขู่โดนทั้งอะไรจะทำร้ายนู่นนี่นั่นเพราะมันสู้กับความเชื่อคนไม่ได้ มึงไปตั้งอีกกระทรวงเลยกระทรวง กระทรวงกระทรวงเวทมนต์ ไม่ใช่ฮอกวอตส์แต่ควรมีค่ะประเทศไทยเนี่ยตั้งกระทรวงเวทมนต์มาเลยแล้วไอ้พวกที่มันเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปนั่งอยู่ในกระทรวงให้หมด แล้วส่งคนไปเรียนแม่งให้หลอมให้ให้ประสาทหลอนกันไปข้างหนึ่งไปเลย ตั้งให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมา ถ้าไหนๆมึงก็จะให้ความสำคัญกับการทำนายทายทักพยากรณ์แล้วมึงตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมาเลยค่ะ จะได้จบๆไป จะได้จบจบไปมึงตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมาเลย ถ้ามึงจะไม่ให้ความรู้กับเรื่องวิทยายุบกระทรวงวิทยาศาสตร์ทิ้งไปซะ ยุบกระทรวงวิทยาศาสตร์ทิ้งไปเลย ถ้าเวลาเกิดเหตุเพศภัยอะไรแล้วเวลามึงไม่เคยเชิญนักวิชาการเชิญอะไรไปออกทีวีให้ความรู้กับคนเลย ไม่ได้สนใจวิธีการแก้ไขที่มันมูลเหตุวิธีการป้องกัน ว่าทำยังไงถ้าแผ่นดินไหวครั้งต่อไปเกิดขึ้นมันจะเซฟชีวิตของเราได้ยังไง ตอนนี้มีการตรวจตึกทั่วทั่วกทมหรือยัง ให้ความรู้กับคนหรือยังก็ไม่กล้าทำหรอก แน่จริงตรวจเตตรวจสเปคตึกให้หมดเลยที่มันมีอยู่เนี่ยตึกไหนมีแนวโน้มบ้างที่มันจะเกิดถ้าเวลามันเกิดแผ่นดินไหวแล้วมัน เสี่ยงต่อการที่ตึกมันจะถล่มหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย ทำหรือยังที่มันเป็นรูปธรรมทำสิ แล้วก็หาวิธีการป้องกันจัดการป้องกันจะเสริมจะทำอะไรยังไงให้มันแบบมีความ safety หรือปลอดภัยเพิ่มขึ้นมีการเช็คตรวจสภาพตึกทุกปีหรือเปล่า รากฐานยังโอเคอยู่ไหมอะไรอยู่ไหม ไม่ทำค่ะเกิดเหตุปุ๊บเอาหมอดูออกรายการไปเลยสัมภาษณ์ ไม่ทำ รายการทีวีไปดูดิมีแต่เอาหมอดูไปนั่ง แล้วก็ปล่อยให้มันทำนายอีกละ ปล่อยให้มันมานั่งแล้วก็ปล่อยให้มันมานั่งทำนาย ว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุนู่นเหตุนั้นอีก มึงก็ไม่ได้รอดหรอกค่ะต่อให้มึงมีญาณอย่างรู้นั่นน่ะ ภัยพิบัติมันไม่ได้เลือกหรอกค่ะ แล้วก็ขยันขึ้นฟีดกูจังเลยนะอีผ้าโกยดวงผืนละหลายพันของมึงเนี่ย แม้หลังจากทำนายเสร็จเนี่ยขึ้นฟีดดีจังเลยนะอี อีบ้านฟ้านี่ก็รู้งานจังเลย กูกดบล็อกไปเป็นไม่รู้เท่าไหร่ยังก็ขึ้นอีก กูไม่เห็นด็อกเตอร์ไหนจะออกมาพูดเลยเรื่องผ้าโกยดวงเนี่ยออกมาพูดเซ่มึงทำไมไม่ออกมาพูดบ้างล่ะอีผ้าโกยดวงโกยดวงเนี่ย สอดคล้องกับหลักพุทธยังไง ขนาดกูไม่พูดถึงมึงมึงก็ยังขยันมาเชื่อมโยงถึงกูนะอีเรื่องศูนย์ดำรงธรรมกูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นคนแนะนำหรือใครแนะนำ ไม่เคยเอ่ยชื่อมึงมึงก็ขยันฟังคนอ่านคอมเมนต์ แล้วก็จะมาทะเลาะกับกู กูไม่ทะเลาะกับมึงค่ะเพราะกูไม่ได้พูดถึงมึง กูพูดถึงหมอดูถ้าคนจะมีปัญหากับกูคือหมอดูมาเลยจะไปดีเบตที่ไหนก็ได้ขึ้น ติ๊กต็อก นี้ก็ได้ ชอบ เออนี่แหละขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ได้มีปัญหากับใครดิฉันไม่ได้มีปัญหากับนางแต่จะมามีปัญหากับฉันทำไม งง งงค่ะ ไม่ได้มีปัญหากับนางนะ ดิฉันไม่ได้มีปัญหากับนาง ดิฉันพูดอะไรเวลาดิฉันจะพูดอะไรดิฉันพูดแต่เรื่องสาธารณะที่มันเป็นประโยชน์ คุณสังเกตไหม อ่ะเรื่องนี้คนสนใจเยอะถ้าดิฉันไม่ออกมาเบรกถ้าดิฉันไม่ออกมาให้ความรู้ อ่าไม่ใช่อาจจะไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นมันเป็นถึงความรู้หรอกถ้าดิฉันไม่ออกมาให้ความเห็นในลักษณะที่ มันจะไปเป็นความ balance หรือทำให้คนได้มีมุมมองที่มัน ยืนอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ย สังคมไทยมันจะพากันไปถึงไหน มึงจะเป็นสังคมที่เปิด TikTok มามึงก็จะเห็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดที่มึงเอามันเอามาปั่นพวกมึงให้มึงกลัวกันอยู่ใน TikTok นั่นแหละนี่แหละชีวิตที่พวกมึงปรารถนา หรือมันก็จะแชร์เรื่องอีปาอานนท์มาให้พวกมึงนี่แหละ เดี๋ยวกูว่าได้บูชาปาอานนท์กันอีกแหละกูว่าแผ่นดินไหวทำยังไงบูชาปาอานนท์เลยค่ะ